สุข-สิ้นเดือน
Happy of happiness. Cham Natthanan กอบกาญครับ
ซัน นันทชพร
ความสุขของชำคือการที่ว่าเราได้ออกไปเที่ยวไปเลในสิ่งที่ว่าเราอยากจะไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ไปสัมผัสกับบรรยากาศที่ว่าเราไม่ได้พบเจอในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตของเรา ในรูปภาพมากพอ ไม่เหมือนกับวิดีโอ ซึ่งวิดีโอนั้นมันสามารถจะใส่คำพูด ใส่อะไรหลายๆ อย่างที่เราอยากจะลงไปในนั้นได้
จะแบ่งปันความสุขในการท่องเที่ยว อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ในการเดินทาง
คือในแต่ละทริปที่ว่าเราได้ออกเดินไปอะ เราไม่สามารถเก็บความรู้สึกของรูปภาพออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ แต่วิดีโออะเราสามารถใส่เรื่องราวลงไปในนั้นได้มากกว่า เลยเราอยากจะเก็บทริปทริปหนึ่งไว้เป็นความทรงจำของเรา และก็เพื่อคนอื่นที่ว่ามาแลเรา ให้เขาได้รู้ว่าเรามีความสุข
เพราะทุกที่ความรู้สึกที่เราไปไม่เหมือนกัน ใจเราก็ถึงกันที่อยากต้องการให้ตัวเองมีความสุขในการท่องเที่ยว ทุกคนที่ทำงานต่างรอคอยความสุขในสิ้นเดือน ชีวิตคือชีวิต และชีวิตแปลว่าต้องการความสุข
ฉันก็ต้องการความสุข ในการเดินทางท่องเที่ยวคือส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน
สุข-สิ้นเดือน Endless of happiness.